สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน Poona USA Channel ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ เย็นของวันจันทร์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หลังจากที่ฝนตกแล้วท้องฟ้าสดใสมาก เขาถึงบอกว่า ฟ้าหลังฝนมันย่อมสดใสเสมอจริงไหม วันนี้ก็เลยนี่ทุกคน จะพาทุกคนมาเก็บถั่วค่ะ ดูถั่ว ถั่วเยอะมากค่ะ ถั่วเยอะมากนะคะ นี่ดูสิ ถั่วฝักยาวค่ะทุกคนค่ะ ดูสิคะ ถั่วเยอะมาก เยอะจริงๆ ดกด้วย ไม่ใช่นั่นนะ ลูกเบ้อเริ่มเลย ลูกอวบ ทุกคนดูดูนะคะ นี่ ยาว ลูกยาว ลูกอวบมากนะคะ โอ้โห แม่คุณเอ้ย ได้ผลนะ เจอฝนเนี่ย นี่ดูสิ ดูดูดู นี่ my God my God ดกได้ใจมากเลย ดูสิทุกคน ดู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  นี่ ว้าว แล้วลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่จริงๆ พอได้เล็มค่ะ พอได้เล็ม ว้าว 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 ปีนี้ปลูกถั่วประสบผลสำเร็จนะคะ ปีที่แล้วเราไม่ได้ปลูกแบบหลายต้นแบบนี้ไง ปีที่แล้วเราปลูกแค่กระถางเดียว แต่ปีนี้เราปลูกสี่กระถาง ตอนแรกปูนาคิดว่าเป็นถั่วพุ่มค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นถั่วพุ่ม ดูสิทุกคน เห็นไหมคะ งามจ้ะ งามเหมือนคนปลูกเลยค่ะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าเป็นถั่วพุ่ม แต่ที่ไหนได้เป็นถั่วฝักยาวหมดเลย ดูสิ เขากำลังแตกออกมาเต็มเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ได้แล้ว ได้ถั่วแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปทำอะไรดี กินกับขนมจีนเนาะ เอาไปกินขนมจีน โอเค เราได้ถั่วแล้วนะคะ และหลังจากนั้น ดูทุกคน ดูสิ และหลังจากนั้นเราจะไปเก็บขี้เหล็กกันค่ะ ไปเก็บขี้เหล็กกันต่อนะคะ ขี้เหล็กงามมากตอนนี้นะคะ เพราะว่าปูนาเก็บไปเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เขาก็แตกออกมา ตอนนี้เราก็เลยอาจจะไปเก็บแล้วก็จะมาต้ม แล้วก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่าเรากินไม่ทันนะคะ เวลาเรามีเราก็กินไม่ทันค่ะทุกคนค่ะ ไป เดี๋ยวปูนา ก่อนที่จะพาทุกคนไปเก็บขี้เหล็ก มาดูมะเขือเทศก่อนค่ะ มะเขือเทศเยอะ
ดูมะเขือเทศ โอ้โห ดกมาก เดี๋ยวนะจะชิมให้ดูนะ
มะเขือเทศพันธุ์นี้เขาจะออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วเขาจะลูกออกเหลืองๆ เนี่ยมะเขือเทศนี้เราไม่ได้ฉีดยานะคะ ทุกคนเรากินได้เลย แล้วก็ฝนตกทั้งวันเมื่อเช้าเนี่ย ไม่ใช่ตัว <laughs> ไม่ใช่ทั้งวันฝนตกเมื่อเช้านี่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องล้างเอามือเกลี่ยๆเกลี่ยๆอย่างนี้เราก็กินได้ละ อร่อย ดูสิ นี่อีกทุกคนนี่ ดูสิ เนี่ยต้องเก็บแล้วเนี่ยเพราะเขาสุกแล้ว นี่ดิแดง ลูกแดงจ้ะ เพราะเราไม่ได้ฉีดยาไง เขาแดงของเขาธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ นี่ดูสิดูสิดูสิ ความสุขนะคะ มีอีกนะยังมีอีกยังมีอีกนี่ยังมีอีกนี่ นี่ยังมีอีกยังมีอีก นี่เห็นไหมคะ ลูกเล็กๆจะไม่ค่อยเก็บหรอกเพราะว่า Poona จะค่อยมาเดินกิน เวลาเรามารดสวนรดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาเดินเก็บมะเขือเทศกินนะคะ กินคาต้นแบบนี้อร่อยดี นี่เดี๋ยวเอาเนี่ยลูกนี้สุกคาต้นเลยเนี่ย แล้วก็ลูบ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  ลูบเอาฝุ่นละอองออกเพราะว่ามันไม่มีสารพิษหรอกเพราะเราไม่ได้ใส่ยาเราปลูกแบบธรรมชาติแล้วเราก็มากิน อร่อย นี่เขาถูกไอ้ chicken manure ถูกขี้ไก่เขียวปื้อๆเลยนี่เห็นไหมคะ ถั่วเหมือนกัน ผักเม็กก็เป็นยอดแล้วนะคะทุกคนนี่ ผักเม็กผักสะเดาโน่นผักสะเดาก็อยู่ตรงโน้น นั่นคือต้นผักสะเดานะคะ โน่นนี่ไหมคะ ส่วนมุมโน้นผักเม็กผักสะเดาผักกระโดนและผักอีฮีนบ่มีแต่ผักอีฮีนกับพี่น้องผักกระโดนก็มีค่ะนี่คือผักกระโดนนะคะ เรา เก็บถั่วเมื่อกี้นะคะ Poona ทุกคนเมื่อกี้ปูเก็บถั่ว Poona เก็บถั่วนะคะ Poona ก็เลยเอาให้คุณหมอเพื่อนบ้านไปแล้วคุณหมอเพื่อนบ้านนะคะ คุณหมอสองคนมาเดินอยู่หลังบ้านปูนาก็เลยให้เขาไปเนี่ยปูนาก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นะคะ คือเรากินไม่ทันนะคะทุกคนค่ะ กินไม่ทันเราก็เลย แชร์ให้คุณหมอไปกินนะคะ หมอเพื่อนบ้านนะคะ เรามีอะไรเราปูนาก็บอกเขาถ้าเธออยากได้มะเขือเทศนะเธอก็มาเก็บเอาตรงนู้นนะปูนาบอก มาเก็บได้เลยเราไม่ห่วงนะคะ
มุมนี้ก็ยังปูนา
นี่เห็นไหมมีอีกค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือหน่อยคัน คันมือเมื่อกี้ลืมใส่ นี่ นี่ค่ะเหลืออยู่แค่นี้แหละ ถั่วให้ไปแล้ว แต่เยอะไม่เป็นไรเนี่ย เรายังมีอีกเยอะปูนาเก็บไปหลายรอบแล้วนะมะเขือเทศเนี่ย แบ่งเพื่อนเพื่อนบ้านกินนะคะ เรากินไม่ทันเราก็แบ่งเพื่อนบ้านกินทุกคน เราจะไม่หวงนะคะ ของกิน แบ่งกิน เวลามีอะไรแล้วก็ เพื่อให้เพื่อนบ้านกินนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นลูกเล็กค่ะทุกคน ลูกเล็กๆ เอาไว้ใส่พวก สลัดหรือว่าเอามา กินเล่นๆก็ได้นะคะ เนี่ย จิ้มพริกเกลือเนี่ย อร่อยมาก เนี่ย มะเขือเทศเนี่ย โอเค ตอนนี้ ปูนาก็จะพาทุกคน ไปเก็บ <coughs> ผักขี้เหล็ก โอ้ยมะเขือพวงขึ้นมาเต็มอีกแล้วทุกคนค่ะ คุณหมอบอกว่าที่บ้านเขาอะอะโวคาโดติดเต็มเลย เดี๋ยวเขาจะให้เรามากินมั่งทุกคน เขาบอกเขาจะให้เรามั่ง ดูสิ มะรุมปีนี้ดกมากทุกคนดกจริงๆมะรุม โอ้ยทุกคนมะม่วงปูนาลูกเบิ่มเลย ไม่ได้มาเดินสวน ไม่ได้มาเดินสวนเมื่อวานนี้เอง ดูสิลูกเบิ่มเลยทุกคน ดูสิ <laughs> ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ดูสิ ว้าว ชื่นใจนะเนี่ย แล้วก็ผักทุกคนค่ะ ผักปูนาโดนฝนดูสิ งามใช่ ต้นพริกนี่ก็ถูกขี้ไก่ค่ะทุกคนค่ะ เขียวปื้อๆขึ้นมาเลย เนี่ยอย่าว่าแต่ต้นไอ้นั่นเลยเนี่ยต้นกุ้ยช่ายเหมือนกันเขียวผัก โหระพาก็เขียวขึ้นมา ขี้ไก่เนี่ยเขาสุดยอดจริงๆนะคะ แล้วก็ผักพวกนี้ทุกคนเนี่ย อันนี้คือผักกาดหินค่ะ ดูสิ โอ้โห ไม่ได้มาเดินสวน ไม่เดินมาเดินดูสวนแค่วันเดียว ผักขึ้นไวมากค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยพอกินกับป่นเลยนะเนี่ยป่นปลาทิป่นปลานิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้ยต้นอ่อนๆเนี่ยไปกินกับป่นค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย อันนี้ อันหนอนกินพี่น้องซอยเบิดเนี่ย ใบซอยเบิดเลยหนอนกินค่ะ ดูสิ น่าตีแม่หนอนเนี่ย เนี่ย อันนี้คือต้นกระชายนะคะทุกคน กระชายขึ้น อันนี้มะละกอ ดูใบตำลึง เขามาได้ยังไงคะทุกคนค่ะ ต้นตำลึง เออ แปลกมากเลย สงสัยจะติดมากับไอ้เขาเรียกอะไรอะ ลูก สงสัยนกกินแล้วนกเอาลูกมาคาบทิ้งตรงนี้ทุกคน โอ้ my god ตำลึงฆ่ายังไงก็ไม่ตุย แต่ก่อนเนี่ยหามาปลูกยังไงก็ไม่มี ตอนนี้ฆ่ายังไงก็ไม่ตุยนะคะ เนี่ยใบแมงลักค่ะ อุ้ยมะเขือดกมากทุกคน อุ้ยดูลูกมะเขือ ลูกโตมากเลย โอ้ยยิ่งเด็ดใบเขาก็ยิ่งขึ้นมาเยอะ มานี่ มาถึงแล้ว มาถึงสักที <laughs> มาถึงสักที โอ้ยมะนาวลูกนี้ตอนแรกว่าจะถอนทิ้งค่ะ ติดมาสองลูกทุกคนเนี่ย ตอนแรกบอกไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ถอนทิ้งดีกว่า ปลูกไว้ก็เสียน้ำเสียดินเสียไอ้ปุ๋ย ก็เลยถอนทิ้งอ้าวพอจะถอนทิ้งก็ติดลูกซะนี่ ทุกคนดูยอดนะคะ ยอดโตมากเลย แล้วก็แข็งแรงนะคะ ยอดงาม งามจริงๆ ทุกคนดูนะคะ ยอดดูยอดค่ะ ดูยอดขี้เหล็กนะคะ งามมาก ดูสิคะทุกคนดูดูดู ดูสิขี้เหล็กค่ะขี้เหล็ก งามเหมือนคนปลูกจริงๆค่ะดูสิ งามมากงามมาก เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์เขาก็จะแตกออกมาใหม่ค่ะ ขี้เหล็กเขาแตกไวมากทุกคน ที่นี่ฟลอริดานะคะไม่ใช่ประเทศไทยค่ะที่นี่ฟลอริดาอเมริกา นี่ค่ะงามไหมคะ งามงามค่ะขี้เหล็กงามมาก โอเคตอนนี้เราก็ได้ขี้เหล็กแล้วนะคะและหลังจากนั้นเราก็จะไปต้มเสร็จแล้วก็เราจะไปแช่แข็งไว้เพราะว่าเรา ไม่มีเวลากินทันหรอกเพราะว่ามันเยอะมันเยอะจัด มันเยอะมากเวลามันเยอะเรากินไม่ทันเราก็ เก็บไปแช่ตู้แข็งไว้นะคะ ใครอยากได้เราก็เอาไปแจกเพื่อน นี่ค่ะได้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงล่ะ เยอะเลย เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์เขาก็จะแตกออกมาใหม่ค่ะ ขี้เหล็กเขาแตกไวมากทุกคน ที่นี่ฟลอริดานะคะไม่ใช่ประเทศไทยค่ะที่นี่ฟลอริดาอเมริกา นี่ค่ะ งามไหมคะ งามงามค่ะขี้เหล็กงามมาก โอเค ตอนนี้เราก็ได้ขี้เหล็กแล้วนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะไปต้ม ไปต้มเสร็จแล้วก็เราจะไปแช่แข็งไว้ เพราะว่าเรา ไม่มีเวลากินทันหรอก เพราะว่ามันเยอะ มันเยอะจัด มันเยอะมาก เวลามันเยอะเรากินไม่ทัน เราก็ เก็บไปแช่ตู้แข็งไว้นะคะ ใครอยากได้เราก็เอาไปแจกเพื่อน นี่ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงล่ะ เยอะเลย มีน้องที่เมืองไทยเขาแนะนำมานะคะว่า เวลาปลีกล้วยเนี่ยยาวนะคะ ความยาวจากตรงนี้ ประมาณ สามช่วงของนิ้วมือแล้วค่อยมาตัดเขาบอก อย่าเพิ่งตัดตอนนี้เขาบอก เพราะว่า ถ้ามันยังไม่ยาวพอเขาบอกว่าถ้าเก็บปลีกล้วยไว้เนี่ยมันจะทำให้กล้วยลูกไม่ตึง ลูกไม่ตรง ลูกไม่ตรง ลูกไม่อวบ ลูกไม่อ้วนเขาบอก เดี๋ยวปูนาจะรอสักอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวถึงจะมาตัดเอาปลีกล้วยนี้ออกนะคะ แล้วก็จะรอให้เขาเจริญเติบโตค่ะทุกคน เสร็จแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต้มขี้เหล็กกันนะคะ อุ้ยพี่น้องยุงหลายหลายพี่น้องค่ะ ยุงเยอะมาก ยุงเยอะมาก มา เราได้ขี้เหล็กแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำการต้มกันนะคะ นี่ ฝนมันตกค่ะทุกคน แต่ว่า ฝนเขาจะไม่เข้าไปถึงตรงใต้หลังคาบ้าน เราก็เลยต้องมารดเพิ่ม เดี๋ยวจะต้องเอาอาหารปลามาให้น้องปลา เมื่อคืนนี้มาให้เขาดึก แล้วเขาไม่รอทุกคนค่ะ มันดึกเกินไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ปูนาก็ เดี๋ยวปูนาจะเข้าบ้านแล้วก็ไปทำการต้มผักขี้เหล็กกัน ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไม่มีมือไหว้นะคะ ต้องขอโทษนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ